นาทีนี้บอกเลยว่าไม่มีใครดังเท่าเจ้าหมูเด้งอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปค่ะกับข่าวที่สื่อทั่วโลกนะเขาเอาหมูเด้งเนี่ยไปออกข่าว
อืม ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นไอคอนนะคะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันแล้วนะคะทั่วโลกนะครองใจกันไปหมดเลยแน่นอนว่ามีเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกชาวไทยก็ต้องแห่แหนกันไป
อืม ค่ะ อืม
เจอเจ้าหมูเด้งตัวจริงกันสักหน่อยทำให้บรรยากาศนะคะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้วันเสาร์โอ้คุณผู้ชมค่ะเนืองแน่นดูสิคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ยิ่งกว่า นึกว่าเป็นดาราซุปตาเดินทางมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่จ้ะ This is a หมูเด้งจ้ะ
เออเป็นเหล่ามวลชนนะโอ้โฮแฟนคลับ FC ที่พากันไปสัมผัสเจ้าหมูเด้งแบบใกล้ชิดบอกว่าขอดูแบบใกล้ๆหน่อยขอไปถ่ายรูปขอเซลฟีนิดหนึ่ง
ใช่ อยากจะเห็นสักน้อยหนึ่งนะคะว่าตัวจริงน่ารักไหมแล้วเป็นไงคะโดนตกไปตามๆกันนะคะเพราะว่าน้องหมูเด้งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมากินอาหารกับแม่เล่นน้ำบ้างนะคะแล้วลีลาการกินไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าอะไรเมื่อกี้เห็นไหมคุณผู้ชมกะละมัง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใส่พวกแครอทข้าวโพดอะไรมากินกับแม่อยู่สักพักนึงค่ะกินปกติไม่ได้จ้ะไม่ใช่หมูเด้งลงไปกินในกะละมังเลยคุณผู้ชม
อืม <laughs> เออน่าเอ็นดูนะน้องบอกว่ามันไม่สะใจก็คือน้องอาจจะยังตัวเล็กอยู่เพราะฉะนั้นการที่ยื่นคอเข้าไปกินในกะละมังอาจจะไม่ถนัด
เนี่ยค่ะ แล้วนี่อีกนิดนึงคือจะเข้าไปนอนแล้วนะ
ค่ะ
ตัวมันพอดิบพอดีเลยกับกะละมังนะคะนักท่องเที่ยวบอกเนี่ยเดินทางมาจากดอนเมืองนะเพื่อมาดูหมูเด้งเนี่ยแหละ
ค่ะ มาจากกรุงเทพเลยไปชลบุรี
ใช่อยากเห็นตัวจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยมาที่สวนสัตว์นี่เลยนะคะแล้วเป็นไงคะเห็นปุ๊บก็น่ารักสมชื่อจริงๆค่ะ
อืม
ชอบยังไงในความน่ารักของหมูเด้งบ้างครับ
ตัวเล็กนิดเดียวชอบแบบเวลาน้องเด้งๆมันน่ารักดีค่ะ
วันนี้เดินทางมากี่คนครับพี่
3 คน
ตั้งใจมาดูน้องหมูเด้งเลยใช่ไหมครับแล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากการดูแล้ว
น่ารักดีค่ะดูร่าเริงเด้งเด้งดึงดึง
ชอบอ่ะชอบที่บอกว่าเวลาเด้งๆมันดูน่ารักดี
เอออย่างที่คุณบอกว่าทำให้นึกถึงขาหมูคากิ
เหมือนไหมล่ะ
เออ
เหมือนอยู่นะคะโอ้แต่น่าเอ็นดูจริงๆคุณผู้ชมแล้วเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าหมูเด้งเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยนะ
เหมือนอยู่นะ ค่ะ
พอเป็นหมูเด้งฟีเวอร์คนก็แห่แหนกันไปเนี่ยนะคะทำให้ตอนนี้ทางผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยออกมาบอกว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนสัตว์เพิ่มขึ้นถึง 30-40% เนี่ย
อื ม
วันธรรมดาเนี่ย700-800 คนส่วนวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องสืบ 3,000-4,000 คนไปเลย
เยอะมากจริง
จริงๆช่วงนี้คุณผู้ชมเป็นช่วง low season ของสวนสัตว์เขาเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไรฝนตกบ่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
ๆค่ะ อืม
แต่พอหมูเด้งฟีเวอร์มาปุ๊บ หลายคนบอกไม่สนจ้าฝนตกฉันก็จะฝ่าฝนมาซึ่งเรียกได้ว่าอันนี้เป็นการสร้างความตื่นเต้นให้กับสวนสัตว์ครั้งใหญ่ตั้งแต่เปิดมา46 ปีเลยนะคะ
เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่ 7:45 นักท่องเที่ยวเข้ามาชมนะครับ จากการที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะครับถือว่าเป็นน้องหมูเด้งฟีเวอร์เนี่ย ช่วงต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจัดระเบียบนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงน้องหมูเด้งได้ทุกคนถือเป็นประสบการณ์ของเราที่เราจะนำมานะครับในการจัดระเบียบสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชม น้องหมูเด้งเป็นรอบๆไป
นะก็ไปกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเชื่อว่าทางสวนสัตว์เขาจะมีมาตรการในการจัดแหละ เพราะว่า
ค่ะ
คนมันเยอะจะได้ไม่แออัดกันจนเกินไปนะคะ
แต่คุณบุญประชาค่ะดิฉันแอบสังเกตเห็นเสื้อของผอ. ลายคุ้นๆนะ
แน่นอนสิคะเขาดังขนาดนี้ค่ะคุณค่ะเขาก็จะต้องมีเป็น
ค่ะ
merchandise เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์สินค้าเขาเองนะคะ
เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์
เนี่ยค่ะ เอาหมูเด้งมานะคะ สกรีนเป็นลายเสื้อที่ผอ.ใส่เมื่อสักครู่นี้ ขอโทษนะจ๊ะ ตอนนี้กางเกงลายช้างอาจจะต้องหลบซ้าย เพราะว่าลายหมูเด้งมาแล้วจ้ะ
กำลังมาแรงนะคะ
มาแรงมากจริงๆนะคะ มีกางเกงลายหมูเด้งจำหน่ายด้วยคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวปลายเดือนกันยายนนี้ FC เตรียม F ได้เลย
ก็คือมีทั้งเสื้อ
เดี๋ยวหมดตลาดแน่
ทั้งกางเกงลายหมูเด้ง
ถูก
ให้ได้เลือกซื้อกัน
ใส่ให้ฉ่ำไปเลย
ค่ะ
ให้ฉ่ำไปเลย
นี่ นี่โอ้น่ารักเนาะ
น่ารักเอ็นดูค่ะ
ค่ะก็คือน่ารักทั้งหมูเด้งทั้งเสื้อของผอ.เลยค่ะ
หมูเด้ง ใช่ค่ะ <chuckles>
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ